I show you every.
สรุปชื่ออะไรวะ หลายชื่อน้องมึง ท้าทายอำนาจปืนขาวกู
กูเหนื่อยใจแทนพี่แกไว้เฮีย มีอะไร มึงจะรัดกูอย่างนี้นะเว้ยพี่เบลพี่ เอ้า ไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมโอ้โห
ไอ้เด็กบาปจิตเคกิน
เด็กโหดจังวะ พี่แล้วกูบินเข้าไปตรงๆให้เด็กยิงน้ำเหี้ยไอ้เนี่ย ไม่น่าคือจบเลย
กินมอยจะตายแล้วโอเค ตัวนึงอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะอ่ะ
อ่ะเด็ก แม่ง ไม่ผมว่าตัวการที่วินถือดาร์คฟีนมันก็เปื่อยนะเลยพี่
โอนเลย
อะไรเด็กมันพิมพ์อะไรของมันวะ พี่ยายพี่เด็กมันพิมพ์ดิ หนึ่งด้วยความเมตตาของ มันพิมพ์เหี้ยของมันวะ
อ่านรอ
มันเปิดอ้อนวอนว่าพี่ขอให้กูรอดด้วยอ่ะ
สวดอ้อนวอนขอบ้านเราช่วย
ต้นเด็กปลดได้แล้วนะ
ไม่
การเก็บของครับไม่บวกด้วย
กระจอกยิงเด็กนินจาฮัตโตริ
กูไม่อยากเป็นละ
สุด
โอ้โหมันไอขาว
ๆโอ้โห
กูปวดหัวเลย
ไอ้ต้นมันเป็นลัมโบ้ปาระเบิด
ตัวถึงกันได้นะ
เอาจริงๆนะพี่ตรงนี้ไม่ระเบิดเยอะชิบหายเลย
เนี่ยใครปาระเบิดกูเรียกลัมโบ้
ต้นจะตายแล้วต้น
ไอ้ติมมอ
กูปาปล่อยมันโอ้โหดาร์ควีนโอ้โห BURIN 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 หมดเลย
มาหนึ่ง
โปครับแจ้งแบน
แอนป้อง
กำ มีแต่คนด่ากู ชมกูหน่อยดิ
แอน
จบนี้ผมมา